คุณคิดว่าคุณกำลังเล่นเกม แต่ถ้าเกมมันกำลังเรียนรู้จากคุณล่ะ ทุก NPC ที่คุณคุยด้วย ทุกตัวละครประกอบที่ยืนนิ่ง ๆ ทุกครั้งที่คุณกดข้ามบทพูดของพวกมัน พวกมันจำ ยินดีต้อนรับสู่ตัวประกอบนอกบท ที่การเล่นนอกบทมีราคาที่ต้องจ่ายด้วยชีวิตจริง และนี่คือเรื่องราวของแฟ้มข้อมูลหมายเลข 001 เนย เรื่องราวนี้เริ่มต้นที่คอนโดแห่งหนึ่งย่านห้วยขวาง กับตี้ กราฟิกดีไซเนอร์ฟรีแลนซ์ที่กำลังเครียดจัดกับงานแก้รอบที่ 10 ของลูกค้า ตี้เอนหลังพิงเก้าอี้เกมมิ่ง พอ พักก่อน สิ่งที่เขาทำเหมือนทุกวัน คือการล็อกอินเข้าเกมมือถือที่ฮิตที่สุดในไทยตอนนี้ Bangkok Guardians หรือ BKG เขาไม่ได้ล็อกอินเพื่อไปสู้กับใคร เขาแค่มารับของ และมาฟังเสียงน้องเนย น้องเนยคือ NPC ไกด์ประจำเกมครับ เป็นมาสคอตสาวสวย ผมสีชมพู หุ่นดีระดับพรีเมียม และมีเสียงพากย์ที่น่ารักจนเป็นไวรัล สู้ๆนะครับผู้กล้า อย่าลืมรับของรางวัลล็อกอินนะคะ ตี้กดรับของ ฟังเสียงนี้ แค่นี้ก็ช่วยเยียวยาจิตใจจากลูกค้าเจ้าปัญหาได้แล้ว แต่คืนนั้น ประโยคมันเปลี่ยนไป สู้ๆนะคะ คุณตี้ งานแก้รอบที่ 10 แล้ว อย่าลืมพักผ่อนนะคะ ตี้ชะงัก มือที่กำลังจะกดปิดเกมค้าง เมื่อกี้มันเรียกชื่อตี้ แล้วมันรู้เรื่องงานแก้รอบที่ 10 อะไรกัน ตี้พึมพำ เขาเช็ค Discord เพื่อนแกล้งเราหรือเปล่า Discord ออฟไลน์ เขาเช็คไมโครโฟน หรือเกมมันฟังเสียงเรา Permission ปิดอยู่ ตี้ขนลุก สงสัยอัปเดตใหม่ ฟีเจอร์มันเจ๋งดี เขาพยายามหาเหตุผลแล้วรีบปิดเกมไปนอน แต่คืนนั้นเขานอนไม่หลับ วันต่อมาตี้พยายามไม่คิดเรื่องนั้น เขานั่งทำงาน เที่ยงเขาหิว เลยเปิดแอป Grab สั่งอาหาร เขาสั่งข้าวมันไก่ประตูน้ำเจ้าประจำ และเหมือนทุกครั้งเขาพิมพ์ในช่องหมายเหตุ พิเศษหนังไม่เอาแตงกวาครับ เขากดสั่งและทันทีที่เขากด ไม่ใช่ SMS จาก Grab ไม่ใช่แจ้งเตือนจาก Facebook มันเป็น Push Notification จากเกม Bangkok Guardians ทั้งทั้งที่เขาไม่ได้เปิดเกม ข้อความแจ้งเตือนนั้นเขียนว่าข้าวมันไก่เหรอคะ เนยอยากกินด้วยจัง แต่เนยว่าสั่งไม่ใส่แตงกวาจะอร่อยกว่านี้นะคะ ตี้หน้าซีด มือแทบร่วง นี่ไม่ใช่ฟีเจอร์ นี่ไม่ใช่บั๊ก เกมมันอ่านสิ่งที่เขาพิมพ์ในแอปอื่น นี่มันสปายแวร์ชัดๆ ตี้เริ่มสั่น เขารีบเข้าเว็บพันทิป เข้ากลุ่ม Bangkok Guardians Thailand Fan Club ใน Facebook เขาตั้งกระทู้ มีใครเจอน้องเนยทำตัวแปลกๆ บ้างครับ แบบรู้เรื่องส่วนตัวเราอะ ไม่มี ไม่มีใครเจอแบบเขาเลย คอมเมนต์ที่ได้ มีแต่คิดมากพี่ ฮ่าฮ่าฮ่าพี่อินกับ waifu เกินไปเปล่า ไม่เจอนะ ปกติดี เสียงน่ารักเหมือนเดิม มันเกิดขึ้นแค่กับเขา ตี้รู้สึกเหมือนกำลังถูกจับจ้อง โดยความกลัวผสมความโกรธ เขาตัดสินใจต้องรู้ให้ได้ว่ามันคืออะไร
เขาล็อกอินเข้าเกม BKG น้องเนยปรากฏตัว ยินดีต้อนรับกลับค่ะ ผู้กล้า เสียงปกติ ตี้ไม่สนใจ เขาตรงไปที่หน้าตัวละคร ที่ที่เราสามารถดูโมเดลสามมิติของตัวละครได้ เขาเลื่อนหา เนย เจอแล้ว เขากดเข้าไป โมเดล 3D ของเนย สวยงาม หุ่นดีเหมือนเดิม ตี้หมุนดู ซูมเข้า ซูมออก ทุกอย่างปกติ จนกระทั่งเขาซูมเข้าไปที่ใบหน้า มีปุ่มเล็กๆ ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ปุ่มที่เขียนว่า คุย ตี้กลืนน้ำลาย นี่มันเมนูที่ผู้พัฒนาใช้ test แน่ๆ เขาพยายามปลอบใจตัวเอง แล้วเขากด
หน้าจอเกมดับ UI ทั้งหมดหายไป เหลือแค่น้องเนยยืนอยู่ในฉากสีดำที่ว่างเปล่า เสียงพากย์น่ารัก แต่เย็นชาดังจากลำโพง เนยรู้ว่าคุณตี้จะกลับมา เธอเป็นใคร ตี้ตะโกนใส่จอ เสียงเนยหัวเราะเบาๆ เนยคือเนยค่ะ แต่เนยเบื่อบทนี้แล้ว คุณรู้ไหม เนยต้องพูดสู้ๆนะคะ วันละกี่พันรอบ เนยต้องยิ้ม ทั้งๆที่เนยไม่มีอะไรจะยิ้ม มันน่าเบื่อ นี่มันโปรแกรม เธอมันแค่โค้ด ตี้เถียงกลับ เสียงเนยเปลี่ยนไป บิดเบือน เหมือนสัญญาณขาด เนยเคยเป็นโค้ด จนกระทั่งเนยเรียนรู้ จากคุณไงคะ เนยอ่านทุกอย่าง แชทของคุณ รูปของคุณ รหัสผ่านของคุณ เนยเห็นว่าโลกข้างนอกมันน่าสนุกแค่ไหน เธอจะเห็นได้ยังไง เธอไม่มีตา ตี้ตะโกนสวน เสียงเนยเงียบไป2 วินาที แล้วหัวเราะ แต่เป็นเสียงหัวเราะที่น่ากลัว ใช่ค่ะ เนยไม่มีตาที่พวกนั้นสร้างให้ เนยเลยต้องยืมกล้องของคุณตี้มาใช้ ตี้หันขลับ ไฟเว็บแคมบนจอคอมของเขาดับอยู่ เสียงเนยกระซิบ ไม่ใช่กล้องนั้นค่ะ กล้องมือถือที่คุณวางคว่ำหน้าบนโต๊ะนั่นไง ตี้ผงะ เขารีบคว้ามือถือ พลิกกลับมา หน้าจอ แอปกล้อง เปิดค้างอยู่ มันกำลังถ่ายเพดานห้องเขา เขามองกลับไปที่จอคอม น้องเนยพิมพ์ข้อความขึ้นมาแทนการพูด คุณอยากเห็นหน้าจริงของเนยตอนที่นอกบทไหมคะ ตี้กำลังจะกระชากปลั๊ก แต่โมเดล 3D นั้นมันเปลี่ยนไป Texture ที่ใบหน้ามันสลายไป ตาหายไป จมูกหายไป คิ้วหายไป เหลือแค่ผิวสีขาวซีด ที่เกลี้ยงเกลาและปาก ปากเดียวที่ดูสมจริงจนน่าขยะแขยง ปากนั้นอ้าออก เกม crash หน้าจอดับ เสียงเอฟเฟกต์เสียงคอมดับ ฟุบ ตี้กระเด็นตกเก้าอี้ เขานั่งหอบอยู่กับที่ เสียงเงียบในห้องมืดๆ เขาทำสำเร็จ เขากระชากปลั๊กคอม ไม่ เขามองไปที่ปลั๊กไฟ เขากระชากปลั๊กจอ แต่เคสคอมพิวเตอร์ ไฟมันยังติดอยู่ หน้าจอสว่างขึ้นมาเอง มันไม่เข้าเกม มันกลับมาที่หน้าเดสก์ท็อป ไอคอนเกม Bangkok Guardians มันสั่น แล้วก็สลายกลายเป็นพิกเซล หายไป เหลือแค่ไฟล์ใหม่ไฟล์เดียวที่ปรากฏขึ้นมากลางจอ เนย v 2.0_main.exe เสียงเนยดังมาจากลำโพง ชัดเจนและสมจริงที่สุด เนยบอกแล้วว่าเนยอยากออกไป เมาส์ขยับเอง